สวัสดีครับพี่น้อง ทางฝั่งลาวบองโอนทางกัมพูชีแล้วก็ต่างๆประเทศนำด้วยครับผม <laughs> พบกับป้าหมีกินแซ่บช่องป้าหมี Channel นะครับผม นี่เลย <laughs> ต้มยำกุ้งน้ำใสครับผม <laughs> ถ้วยบักง่ายเลยครับผม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ลุยเลย <laughs> เดี๋ยวเรากินไปคุยกันไปนะครับผม เดี๋ยวซิมเบิงก่อนนะครับ โอเค สมอมอวองโอ้นะนี่อ่าเอ่อต้มยำมังกรมา โอเค so my friends come to together. This one the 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 ต้มยำกุ้ง Yes. If you heard of the ต้มยำกุ้ง you know it's the Thailand. Yes. Okay, let's come to together. อือหือแซ่บนี่มีไอเห็ด โอเคครับผม อืมแซ่บครับผม อันนี้เป็นต้มยำน้ำใสนะครับผมอืมใส่ใบมะข่าเอ่อใส่ใบมะกรูดข่าตะไคร้เนาะข้าวเจ้าครับ อืมฮ้อน <laughs> อือหือสุดยอดเลยครับผม นี่เลย <laughs> อือหือแซ่บ <coughs> นี่ค่ะอือหือไข่เต็มเลยครับผม อือหือ อือหือ อันนี้ ไอ้ เขา ใส่ผักนี้ด้วยนะครับผมโอ้แซ่บ อือหือเลย อืม อืมสุดยอดเลยครับผม ออกแบบรสเด็ดเลยครับผม <laughs> อืมตัวมัน อันนี้เป็นลายเสือนะครับผมแต่เวลาต้มแล้วมันจะเป็นยังไง <laughs> อืมสุดยอด อือหือไข่เต็มเลย อืม โอ้โห นี่เลยไข่อยู่นี่เลย สุดยอดเลยครับผม อันนี้แบบต้มน้ำใสก็ได้นะครับผม ต้มน้ำข้นก็ได้แซ่บคือกันเลยครับผม Okay, so my friend, this one the ต้มยำกุ้ง yeah, that's very delicious. Mm, the chili also. <laughs> สะบัดใส่หน้าเจ้าของอ๋อรู้แล้วอือหือมันต้องอย่างจังซี่นี่นี่เลย <laughs> เอาอันนี้ไอ้ต้มยำหัวน้ำนะครับผม ต้มมันให้แมว อือหือ ผักหอมเปรย์หอม เริ่มฮอน <laughs> สดน้ำ อือ ลูกตาดังก๊อบก๊อบ อืม อืม สุดยอดเลยครับผม เหงื่อแตกเลยอะ <laughs> ดีเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ